อ่าวันนี้เรามาเล่นเกมฉันคือใคร เรามาในโหมดฉันคือเครื่องดื่มอะไร
ของเมื่อกี้ของตรงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ของคุณเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับ
มึงเนี่ยสารแหน่นะ
อืม
อะไรวะ
กูไม่ได้กูไม่ได้
มันจะมีสิ่งหนึ่งที่ดิมกินก่อนร้องขึ้นโชว์บวกกับอีกสิ่งหนึ่งที่ดิมกินหลังโชว์
ซุปไก่สกัดกัญชา สวัสดีครับทุกคน tctv กับเกมของเรา รู้สึกว่าไม่ได้มานั่งแบบนี้สักพักเหมือนกันนะ ออกไปถ่ายรายการข้างนอกมาเยอะเลยนะครับผมแล้วก็หลายๆคนคิดถึงการเล่นเกมของเราแบบ
เล่นแบบสี่คนปกติอยู่สี่เนี่ยมึงก็จะมีตัวหนึ่ง
สี่คนที่ คือจะมีอีกตัวไอตัวที่แบบชอบมาบ่อยๆอ่ะวันนี้ไม่มี
ที่จะตะกุกตะกักนิดนึง
ถาม ถามว่าว่างทีไรบอกว่างตลอดเลยนะตอนนั้น
หลายๆคนก็จะคอมเมนต์ว่าพี่เอี่ยวไปไหน
อืม
ไม่ต้องถาม มันไม่ได้อยู่ในช่องกูมันเป็นแขก
และนี่ล่าสุดในเพจ The Rich Man Toy เขาโกรธนะบอกว่าใครถามผมอยู่วงไหนนี่คือสัญลักษณ์เลยเขาชูนี่ด้วยชูนิ้วกลางด้วยว่าเนี่ย Rich Man Toy
บอกว่ามีวงเดียว
มีอยู่วงเดียว
ถามว่าลิมันทอยเหรอแทททูคัลเลอร์
แททูคัลเลอร์ วันนี้ไม่ไม่ไม่มีเขาก็เลยเหงาเหงาหน่อย
อ่าเงาเงาหน่อยเงาเงาไม่เหงาผมไม่เหงาผมไม่เหงาไม่มีเอี่ยวผมไม่เหงา
อ่า จะมาในเกมแล้ว
อ่าวันนี้เรามาเล่นเกมฉันคือใคร เรามาในโหมดฉันคือเครื่องดื่มอะไร คุณทายเลยของคุณคืออะไร
คือเครื่องดื่มมันก็มีหลากหลายแต่พอเป็นเครื่องดื่มเนี่ยผมว่าพวกทีมโปรดิวเซอร์ทรชนพวกเนี้ยมันจะต้องเอาแบบแอลกอฮอล์มาแน่ๆเลยผมก็ไม่รู้นะ
เหล้าโซดาปาดน้ำนิดนึง
เป๊ะเลยนี่
ชงให้บ่อย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยกับเกมของเรา โอเคสำหรับรอบแรกนะฮะจะมาทักทายกันเราจะทักทายกันว่าคนที่ดื่มเครื่องดื่มเนี้ยมีนิสัยยังไง
ไลฟ์สไตล์ก็เป็นยังไงถ้าที่คุณตรงก่อนแล้วกันโอ้ยคุณตรงขายาวเนี่ยฮะ
อื
อืม
ม
ขายาวคือเป็นคนแบบมีสไตล์
ใช่ feel แบบ
นางแบบ
ใช
นาง่แบบนายแบบ
เออคำแรกก็รู้กันแล้ว
แต่อย่างมึงอ่ะมันไม่ให้กูอย่างนั้นหรอก
สวัสดีครับคุณตรงครับ
ถ้าสองอันนี้รู้ก็คือเลิกเล่นแล้วกูไม่เล่นกับมึงแล้วตรง
ไอ้เหี้ยนี่มันยากกว่าเวลาเราไปเจอแขกรับเชิญเยอะเลยนะ ขายาวด้วย นกกระยางน้ำดื่มในทวีปอเมซอนทวีปอเมซอนอะไรวะ
คุณน่ะให้ความสำคัญกับทุกคนเป็นอย่างดี
พวกมึงอะไรเนี่ย ถ้ากูเจออย่างนี้กูก็ไปไม่ถูกมาทักทายผมหน่อย
สวัสดีครับผม
อืม
ไปเที่ยวมาตั้งนานกลับมาแล้วเหรอฮะ
อืม
อะไรวะอะไรวะ กูยังไม่รู้เลยอะไรวะไอ้เหี้ย
สวัสดีครับ
อืม
เห็นพวกมึงใบ้แล้วแล้วอันที่มึงใบ้กูโอ้โหน่าจะหนักอยู่ สวัสดีครับคุณระวังเป็นเบาหวานนะฮะ
โอ้ย
ทำไมน่ารักขนาดนี้
อะไร วะ
รัดมา
มาเลย
สวัสดีสวัสดีสวัสดีมึงต้องไปเล่นงานกูนี่เออ
อ้าวชิบหายแล้ว ไม่ไปเที่ยวเล่าเหรอวันเนี้ย
ไปเที่ยวเล้าเล้าหมูเล้าไก่เหรอ
ทำมือเลย
โอลา
Hola
อืม
รับตามเมซิกอม
โอเค Hola ดีนะผมรู้ภาษาพวกนี้
เอ้ย
โอล่าแปลว่าอะไร
สวัสดี
ภาษานั้นหรือเปล่า
เคยรู้
อ่ะทักพี่จั๊มหน่อยทักพี่จั๊มหน่อยผมทักก่อนเลย
สวัสดี
อ๋อ โอ้ของเมื่อกี้ของตรงเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
เออ
ของคุณเป็น สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับคุณจังคุณต้องมีเรือนะฮะ
อ่า
คุณมากับเรือใช่ไหม
ครับ เหลือกันเรือครับ
ถึงเวลาต้องทานแล้วครับว่าเราคือเครื่องดื่มอะไร
คุณให้ความสำคัญกับทุกคนเลย
โฟกัสที่คำใบ้คุณดิมดีๆ
ใช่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 
แล้วรวมแล้วรวมกับของผมของผมนี่คือ
ใช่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 
ก็นี่ไงคุณได้นกกระยาคนนี้ไง
ผมนี่ให้แบบหัวหัวเลย
ผมตอบว่าลองไอแลนด์
โอ้ยลองไอซ์แลนด์นะครับเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
มึงจะเอาอะไรมาถูกไอ้เหี้ย
ของผมผมคิดว่าจะน่าจะเกี่ยวกับน้ำแดงเฮบูบอย
เพราะว่าอะไร
เบาหวานคนนี้อันนี้จับแล้วช็อตใช่ไหมผมแล้วผมคิดว่าหรือหรือเหล้าช็อตนะอะไรอย่างงี้นมเย็นแล้วกัน
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
เฮ้ยผิดได้ไงวะ
เล้าเนี่ยค็อกเทลเล้าใช่ไหม
เฮ้ยเฮ้ย
อ่าผมเกาะเป็นเครื่องดื่มค็อกเทลแล้วแล้วเขา Hola มา โมฮิโต้โมฮิโต้
เฮ้ย
โมฮิโต้ Hola มาจากเม็กซิกัน
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
เอาปล่อยไม่ไม่ต้องลุ้นเลยไม่อะไรเราได้บิดครับ
โอ้เราไม่เราไม่บิวเท่าไหร่
ค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
คุณจำ
อันนี้มาเสียงสูงอันนี้อันนี้มาอย่างนี้น่ารัก
กูว่ามึงมากับเรือ
เออบูเบิร์ดเหรอ
บูเบิร์ด
advance จัดพี่ว่าหนูจะคิดคำว่า
ใช่ อีอีนี่ชีวิตนี่มึงเคยเห็นบูเบิร์ดกี่ทีไม่รู้เลยเนี่ยคุณจำครับตอบว่าบลูเบิร์ดเป็นค็อกเทลใช่ไหมเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
มันมีหรือเปล่าบูเบิร์ด <laughs> ชื่อค็อกเทลเราอ่ะสำหรับรอบที่สองนะฮะเราจะ feed ข้อมูลให้กันและกัน
คุณตรงเลยเครื่องดื่มของคุณเนี่ยกินแล้วได้รับความยุติธรรมครับ
อันเดียวกู ของคุณเนี่ยถ้าเกิดจะได้รับความยุติธรรมแล้วเนี่ยต้องมีการเลือกตั้งด้วย
เฮ้ย
กกต
เวลาเราเข้าคูหาเราต้องทำอะไรสักอย่าง
หีบ
เอาจริงๆนะตอนเห็นชื่อมันเนี่ยกูยังสงสัยเลยมันมีเครื่องดื่มนี้ด้วยเหรอวะ
เราไม่ไม่เคยกินทุกๆร้านมีแต่จะไม่เคยจำไม่เคยกิน
คือสิ่งที่ผมเห็นผมรู้สึกว่าเหี้ยขัดแย้งชิบหายเลยมึงอยู่ด้วยกันจริงๆเหรอเออ
ไม่เหมือนให้เหมือนบ่น
ฝีคุณจ้ำบ้างฝีคุณจ้ำบ้างฝีคุณจ้ำบ้างกว่าจะได้เครื่องดื่มของคุณเนี่ยใช้แรงงานจำนวนมากเลยครับ
เครื่องดื่มคุณเนี่ยต้องกินแบบใส่น้ำแข็งเท่านั้นถึงจะ work
จำมานี่เดี๋ยวนี้
โอ้
เอาไปให้กูเถอะ
ต้องไปเลือกตั้ง
ของคุณน่ะจุดเด่นคือเกลือ
เฮ้ยเพราะเกลือมันจะเค็ม
มีสาวสวยในตัวคุณ
โอ้ยอ่ะเชิญครับ
มึงเนี่ยสารแหน่นะ
อืมคิดถึงเพลงพี่สมัยวงเก่ามากๆครับ
ไป
ไปล้างจุดซ่อนเร้นกัน
โอ้ย
คือเหี้ยอะไรวะ คือเหี้ยอะไรวะ
เอเนจีคือไปเลยนะ
เออ
พี่โตคนแรกใครก่อนเลยไหม
กูอีกแล้วเหรอเลือกตั้งก้าวไกลกับลุงตู่
ก็เครื่องดื่มเครื่องดื่ม
ศาลยุติธรรมตาช่าง อะไรวะเนี่ยมึงต้องขับรถไปด้วยไปเลือกตั้งมึงต้องขับรถไปมึงอาจจะต้องเดิน keep walking หรือเปล่า เอสเปรสโซ่เย็น
เออเฮ้ยเพราะว่าอะไร
มั่วเหี้ย
เป็นคำตอบที่
มึงไม่ต้องรู้ไอ้เหี้ยกูคิดอยู่ว่ามันจะไปอะไรนี่อีก
ผิดครับอ่ะของผมมีจับมาแล้วช็อตใช่ไหมอันนี้บอกระวังเบาหวาน
ไปต่างประเทศเพิ่งกลับมา
สารแหน่
ชอบเพลงสมัยวงเก่าพี่มากนะครับผม
กำลังคิดว่าพี่โตไง Silly Fools แล้วก็ร้องเพลงช็อกโกแลตช็อกโกแลตอ่านี่จับช็อตช็อตลงหวานช็อกโกแลต ช็อกโกแลตเย็น
เป็นคำตอบที่ผิดครับ
อะไรแล้วเร็วมีผู้หญิงที่สวยมากอยู่กับคุณ
มีผู้หญิงที่สวยมากอย่างคุณ
โอ้ยของกูคืออะไร ปวดหัว
ตอนนี้อะไรนะมีเกลือ
จุดเด่นของกูคือเกลือ
ไปเลือกตั้งด้วย
ไปเลือกตั้งวะไมโลเย็น
ก็ออกทรงเดียวกูใช่ไหม
กูอยากกิน
ไมโลเย็นให้พี่รัฐหน่อยครับคุณรัฐตอบว่าไมโลเย็นเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อ่าคุณจำครับ
คือพยายามหาคำว่าชิปอยู่แต่กำลังบอกว่ายังไม่แน่ใจว่ามันจะมีไหมอะไรเงี้ย
อ๋อไปทางชีฟถ้าเคยดูพวกกูเล่นตลกจะมีมีอันนี้
ช็อกโกแลตชิป
เหมือนไม่ได้ฟังอยากกินอีกแล้ว
ช็อกโกแลตชิพเป็นคำตอบที่ ผิดครับ รอบสุดท้ายนะครับ
สังเกตยังแปะกันครบ
แปะแน่นเลยรอบสุดท้ายทำไงคุณตรง
ถามคำถามได้สามครั้งหรือว่าจะขอฟีดก็ได้
โอเคอ่ะผมก่อนแล้วกันผมอยากถามคุณจำว่าเครื่องดื่มของผมเนี่ยต้องใส่เครื่องปั่นหรือเปล่าถึงกินได้
ผมไม่เคยกินแต่ว่าผมคิดว่าควรจะใส่
โอ้โห
งั้นหนูจะเพิ่มให้ว่าแต่ส่วนมากอ่ะเขาจะกินเย็นกัน
อืม
คุณตรงครับเครื่องดื่มของผมสีทึบหรือสีใส
สีทึบครับ
คุณรัฐครับคุณชอบดื่มผมตอนไหน
ผมไม่เคยดื่มเครื่องดื่มชนิดนี้แต่ผมเคยกินในรูปแบบที่เป็นไอศครีม
อ่า
ใบ้เพิ่มอีกได้ไหมอยากใบ้จังเลย
อ่า
กำลังดัง
เขาดื่มไซยาไนด์กันเหรอวะ
ไปที่ตรงแล้วกัน
อ่ะมาฟีดมา
ขมเปรี้ยว
บอกรสชาติเลย
น้ำจิ้มขม <laughs> มันไม่ควรออกมาอยู่ด้วยกันฟีดผมหน่อย
เท่าที่เคยเห็นที่เขาเสิร์ฟกันนะของคุณอ่ะมันเป็นแก้วใช่ไหมแล้วมันจะมีอันเนี้ยเหน็บอยู่บนขอบแก้วด้วย
แก้วใบประมาณไหน
แก้วใบใหญ่กินอะไรวันนี้
มะนาวหรือส้มแตงโมสับปะรดอีกมันเยอะเลยนะ
ล่มก็ได้เหมือนค็อกเทลไงล่มมันมีแบบล่มเล็กๆ
อะไรวะ
กูไม่ได้กูก็ไม่ได้
คุณดิมครับเครื่องดื่มของผมเนี่ยเป็นเครื่องดื่มที่มีแอลกอฮอล์หรือเปล่าครับ
ครับ ไม่มีนะครับไม่มีไม่มีไม่มี
ไม่มีหรอ
ครับ
หลุดออกจากสารระบบทั้งหมดเลยนะงั้นอ่ะ
ถามคุณตรงนะเคยฟังเพลงหญิงลีใช่ไหม
ครับ
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่จนจบท่อนน่ะมีอยู่บนนี้ไหม
อ๋อคำถามว่ามีหรือไม่มีใช่ไหม งั้นกูร้องไม่เป็นอะดิ
ก็
คิดซิคิดซิคาปูชิโน่เฮ้เฮ้เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรบัสต้าอะไรดีนะมอคค่าซุปเปอร์ริชอย่าคิดนานหรือปลาตงโกปักสายบ้าลาเต้ลาเต้มีไหม คุณจะได้ตัดกาแฟออกไป
ไม่มีครับ
เครื่องดื่มของผมเป็นประเภทค็อกเทลหรือเปล่า
ค็อกเทลครับ
ไปเล่นงานมึงเนี่ยคืออะไรอธิบายได้ไหม
อืมธันวาปลายปลายปีอ่ะ
โอ้ไม่น่าทำกูได้เรื่องกะว่าได้จากอันนี้
เพื่อนสนิทมึงเลยเพื่อนสนิทมึงเลย
เออเพื่อนสนิทเราชื่อความเหงา
ต่อให้อีกเรื่อง
ไม่ต้องแถมรู้แล้ว
อ่าโอเค
มั่นใจ
ถามดิมก่อนอันนี้กี่พยางค์
หก
เปลี่ยนไว้หน่อยเรื่องลง
ชื่อเครื่องดื่มของคุณอ่ะประกอบด้วยส่วนผสมสามอย่าง
อืมอืม
ม้าเป็ดไก่อะไรเงี้ย อารัฐเปลี่ยนมาอะไรมาให้หน่อย
คุณเนี่ยผสมระหว่างมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ดิมกินก่อนร้องขึ้นโชว์บวกกับอีกสิ่งหนึ่งที่ดิมกินหลังโชว์
ซุปไก่สกัดกัญชาเหรอ
ไอ้หกพยางค์คุณตรงครับคนแรกครับคุณตรงคิดว่าคุณคือเครื่องดื่มอะไรครับ
ผมตอบว่าบอระเพ็ดมะนาวบอระเพ็ดมะนาว
มันเคยมีเหรอเครื่องดื่มเนี้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
คิดดีๆคิด
เออ
โกโก้เปรี้ยวโกโก้ช็อกโกแลตส้ม
เป็นคำตอบที่ผิดนะฮะดึงมาดูเลยฮะ
เดินมาเลย
ไอ้เหี้ย
แล้วของโปรดเขาเป็นสิ่งที่เขาขาดไม่ได้ยุติธรรมไงแฟร์คุณมันแฟร์
กล้า
เออ
ที่กาเลือกตั้งก็ต้องไปกา
ขายาวไงก้าวไกลไงเห็นไหมเออ
ผมผมให้เปรี้ยวไป
เนี่ย ตาคุณจำแล้วกัน
ซุปไก่สกัดกัญชา
คือปกติแล้วเนี่ยก่อนจะเล่นเนี่ยหลายคนจะไม่รู้ว่าผมกับจั๊มเนี่ยจะทานซุปไก่สกัดกันก็คือว่าเรื่องจริงนะ
ก่อนขึ้นโชว์
ก่อนขึ้นโชว์แต่หลังโชว์ก็ก็ใช่แต่ คุณจั๊มตอบว่าซุปไก่สกัดกัญชานะครับ
มีขายจริงเหรอ
ในร้านอาหารจีนเขาจะมีเมนูพิเศษขึ้นมา หรือว่าเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ดูดู โอเค
คือคุณดิมก่อนขึ้นบางทีเขากินน้ำผึ้งมะนาวก่อนขึ้นพอโชว์เสร็จปุ๊บคว้าโซดาก่อนเลยอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่กินเปล่าๆเหรอ
ไม่กินกับกัญชา
ทำไมถึงเรือนะ
น้ำผึ้ง และนี่อันนี้กาแฟของผมเป็น
อันนี้กาใช่ไหม
เขาตัวเล็ก
แต่นี่เป็นผึ้ง
ผึ้ง
ผมเนี่ยเครื่องดื่มทึบแสง
ครับ
พวกคุณสองคนไม่เคยกิน หวานแน่ๆผมไม่เคยเห็นคุณสองคนกินชาเขียว แล้วชาเขียวไม่ได้เข้ากับผมอืม
มันไปชาเขียวนะเมื่อกี้รอบแรกมันจะถูกแล้วนะ
ไม่ต้องพูด
ผมตอบว่าชาเขียวมัทฉะปั่นอะ
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
กูอยากเห็น
ให้ตอบอีกสองชั่วโมงก็ไม่ถูก <laughs> มิ้นมิ้นนี่ตัดไปเลยเครื่องดื่มมีในหัวกูนะทั้งหมดสองร้อยอย่างอันนี้อย่างที่สองร้อยเอ็ด
แต่เครื่องดื่มในชีวิตเขาอะกินทุกวัน แต่เขาอะเลี้ยวออกหมดเลย
เอาคุณรัฐครับคุณรัฐเขารู้แล้วนี่นะข่าวว่ารู้แล้วเพราะฉะนั้นคุณตอบเท่ๆไปเลย
ก็คือขอบคุณที่มีเกลือเหล้าค็อกเทลตัดกาแฟออกไปได้แล้วพอ hola เนี่ยโอเคเครื่องดื่มที่มันมาเป็นภาษา
ภาษาละตินแล้วกัน
ภาษาละตินเนี่ยภาษาสเปนแล้วกันก็มีอยู่สองอันที่รู้จักแหละและมีสาวสวยด้วย
ไปเล่นงานเขาเดือนธันวา
อันนี้ก็ก็รู้ผสมกับสาวสวยเข้าไปคำทับศัพท์กันมาการิต้าครับ มาการิต้าเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับใช่ไหม โอเค
อย่างน้อยก็มีคนถูกคือถ้าผิดสี่คนเนี่ยชาวนัวจะเม้นถามว่าหนูดูอะไรอยู่
ที่ไปเล่นปลายปีคืออะไร
ยี่สิบห้าบวกสิบแปด
งาน
มีงานเพื่อนเรา
ฟาร์ม
พิต้าส่วนตัวแบบเวอร์เลยส่วนตัวแบบเวอร์จัด
โอเคครับก็ตอนนี้คุณรัฐก็ชนะไปรอบนี้นะครับ
เดี๋ยวเราไปเล่นกันอีกรอบนึงนะฮะกับเกมของเรา
โอ้ปวดหัว
สำหรับเกมฉันคือใครนะฮะรอบที่สองมาในธีมฉันคือสัตว์อะไรสัตว์นรกอะไรอย่างงี้ไม่มีนะฮะ
รอบแรกเราทำไงนะทักทายกันก่อน
เหมือนเดิมเริ่มกันเลยครับห้าสี่สามสอง
ทักคุณจั๊มก่อนไหม
ทักจั๊มก่อนทักจั๊ม
เฮ้ยโจ
นั่นเอากูไปอีกแล้ว ฮัลโหล
คำใบ้น่ารักไม่เหมาะกับหน้าแม่งเลย
เฮ้ยสับบู
ไม่มีใครพูดไทยด้วยเลยนะ
อ่ะ ทักผมหน่อยทักผมหน่อย
สวัสดีครับพี่
สวัสดี
อ่า
พาไปออกทะเลก็ได้ถ้าคุณอยาก
เฮ้ย
ทักรัดดีกว่า
มาทักผมหน่อยดิ
สวัสดีครับ
เฮ้ย ย้อนเกตเหรอ
ทักเหมือนกันนะ เฮ้ยสวัสดี สวัสดี ฮะ
เฮ้ยสวัสดี
เฮ้ยดู action หน้าเขาด้วย อ่า โอเค
ถึงคราวที่พวกคุณต้องให้ผมแล้วฮะ
สวัสดีครับ ไม่เกรงใจใคร
ดุดันแบบไม่เกรงใจใคร
กริดทัวร์หน่อย
อ่า
สวัสดีครับ คุณจะทำให้เขาเสียใจอีกแล้วใช่ไหมคุณจะทำให้เธอเสียใจใช่ไหม
อย่าบอกว่าเธอเสียใจ อะตอมไม่เกี่ยว
เฮียจริงเหรอ
มึงทักจำว่าไงนะ
สับดู
อ่า What's up dude รอบแรกผ่านไปคิดว่าคุณจ้ำเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมคือประเภทไหน
ผมว่าเป็นโลมา
โลมาเฮ้ยเฮ้ย
คือดูทุกพฤติกรรมมันดูใกล้เคียงนิดนึง
ผมทักคุณจ้ำเอ้ยจั๊มโจ
ก็คิดว่าเหมือนจะทักเสียงต่ำอ่ะก็เลยโลมา
โลมาเสียงโลมาโอ้โหหนักแล้ว
คุณจำนะฮะตอบว่าโลมานะฮะเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
ผมทานแล้วกันผมทานแล้วกันมีคำใบ้ว่าอะไรนะอ่านี่
สวัสดีครับพี่
โห
สวัสดี อย่างนี้
อ่ะ กูกัดแล้วมันจะเหมือนสล็อตไงแต่มัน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 หยุดเลยมันมัน นิ่งเลย เหมือนจะเป็นหนูเหมือนจะเป็นหนูมันจะเป็นหนูมันจะเป็นหนู อ่าตอบไปก่อนแล้วกันหนูแฮมสเตอร์
เฮ้ย
เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
อ่ะ
ให้ผมขอตอบก่อนอะไรบ้างนะลืมหมดเลยพูดจริงอ๋อไอ้นี่คืออะไรวะ
พี่กี่ของพี่
แล้วนั่นน่ะ
ทำคู่กับพี่ตรง
แล้วเนี่ย อ่ะอีเห็นอีเห็น ก็นี่ไงทุกคนจ้องมาที่ผมถูกไหม เออเนี่ย ชัดๆเลยนะตรงทำยังไงตรงทำไงโอ้จำทำไง เห็นหมดเลย
รัฐตอบว่าอีเห็นครับเป็นคำตอบที่ผิดครับ
ดุดันไม่เกรงใจใคร
What's up dude
What's up dude อันนี้อะไรนะคุณจะทำเขาเสียใจอีกแล้วใช่ไหมผมตอบว่ากอริลลา
เป็นคำตอบที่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 ผิดเออนั่นแหละ
ผิดครับ
รอบที่สองฟีดข้อมูลนะฮะ
ป้อนข้อมูลที่เกี่ยวกับสัตว์บนหัวผมมาหน่อย
คุณน่ะรถสวยมีคนรับใช้
คุณน่ะคุ้นเคยกับจุดซ่อนเร้น
อีกแล้วเหรอ
คุณน่ะ
โอ้ยปวดหัว
ชอบออกไปเที่ยวบ้างเป็นครั้งคราว
ครั้งคราวอ่ะ
อ่ะฟีดผมหน่อย
คุณน่ะเป็นฮิตในหมู่วัยรุ่น
คุณน่ะเคยเป็นเพื่อนกับลิง แล้วคุณสองคนน่ะคิดจะเป็นใหญ่แต่ว่าลิงหักหลังคุณ ลิงกับบิวให้คุณเป็นใหญ่สุดท้ายลิงได้ไปคุณโกรธมากคุณก็เลยจะไปล้มเง็กเซียนฮ่องเต้
กูเป็นไรพระจำชังจำไงเฮีย
ร่องรอยที่หน้าคุณก็เยอะอยู่นะร่องรอยเยอะอยู่
สังเกตว่า หน้าคุณมีร่องรอยอยู่อ่ะใบให้หน่อยแต่ว่ามันไม่ใช่อีเห็นยังไง
คุณไม่มีขา
เป็นความจริงใช่ไหม
เพราะคุณคุณเป็นตัวผู้คุณมีแต่ครับ
เฮ้ยใส่มาเป็นถ้วยเลย
เป็นครับ <laughs> อะไรเวลาผมเห็นคุณอ่ะผมจะแบบ อยากวิ่งน่ารักจังเลยอย่างเงี้ย
เอออยากเข้าไปยิง
คุณน่ารักนะแต่ในความเป็นจริงไม่ได้หมายความว่าเขาจะต้องเป็นมิตรมีช่วงหนึ่งกูดูสิ่งนี้อยู่บ่อยๆทำให้รู้ว่าแบบสิ่งมีชีวิตนี้มีความดุค่อนข้างไม่น้อยเลยเออ
ถ้าคุณจำมั่ง
สัตว์เลี้ยงลูกเลี้ยงนกทั้งหมดอ่ะคุณน่าจะจริงใจที่สุดละ
คุณน่ะตัวสูง
เพลงประจำตัวคุณคือเพลงออดออด
อะไรวะออด
กูทายก่อนเลยไม่รู้ถูกไหมช่างแม่ง ยีราฟ
เป็นคำตอบที่ผิดครับ คุณตรง
ใกล้ๆกันเลย
อ่ะของผมแล้วกันผมแล้วกันกระลอกกระลอก
เอ
อ่ะกระลอก
เป็นคำตอบที่
ผิดครับ
มาผมผมดีกว่าทวนหน่อยสิอะไรนะน่ารักอันนี้น่ารักแต่เขาไม่ได้เป็นมิตรขนาดนั้น
อยากหยิกอยากกอด
ไม่มีขา
ไม่มีขา
แมวน้ำ
เฮ้ย
มีขาโลมาก็ไม่มีขา
โลมามันตอบไปแล้ว อะไรนะ
ถ้าสวัสดีพี่ดิมเหรอ
ถ้าแมวน้ำเดินไง ถ้าใช่นะก็ไม่รู้
แมวน้ำเดินไหน
ไม่ก็อย่างงี้ไง เวลาสไลด์ตัวเองอยู่บนพื้นหิมะ พื้นทราย
คุณรัฐครับตอบว่าแมวน้ำเป็นคำตอบที่ผิดครับอ่ะ พี่ตรงต่อ
ถูกต้องนะครับ แมวน้ำไง
แมวแล้วเหรอ
แมวแล้ว
ไม่ใช่แมวน้ำมันมัน
ถ้าแมวน้ำจริงๆ
มันก็เดินบนเดินก็เดินอย่างนี้พวกคนก็รู้เออแมวน้ำเดินเดินอย่างนี้ใช่
เอาเหรอกูเข้าใจว่าเมาน้ำเมาแนวเมาแนว
และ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 นี่คืออะไรที่แบบคืออะไร
ตาไงตาตาโตตาแมวน้ำเออ
ตาโตไงตาโตลมน่ารัก
มึงทำหน้าแมวน้ำเหรอ
ไอ้นี่ทำหน้าแมวน้ำไอ้นี่บอกเลยนางอายครับ นางอายแหละกูว่าจะชัดแล้วอ่ะคุณตรงครับ
คำใบ้ของกูมีอะไรบ้าง
What's up dude
คุณจะทำให้เขาเสียใจใช่ไหมคุณกำลังจะทำให้เธอเสียใจใช่ไหม
ฮิตในหมู่วัยรุ่นสิงโต
คุณตรงตอบว่าสิงโตครับเป็นคำตอบที่ผิดครับ โอเค
รอบหน้าผมใบคุณได้แน่นอน
รอบนี้ครับมีคุณรัฐถูกเป็นคนเดียวครับที่เหลือมารอบที่สามรอบสุดท้ายครับจะต้องให้ถามอ่ะผมขอเริ่มคนแรกแล้วกันผมถามคุณจ้ำผมเป็นสัตว์ในตระกูลหนูหรือเปล่า
ครับผม ฟีดข้อมูล
ก็ไก่เคียงนะ
อืม
เสริมมา
มีคำกล่าวไว้อย่างนั้นเลยว่าสัตว์คุณใกล้เคียงกับหนูแค่
อ่า
มีคำกล่าวเป็นเซตคำแบบปักปักปัก คำแบบร้อยกองด้วยของที่มันคล้องจองด้วย
เอาตรงผมออกหากินเวลากลางคืนใช่หรือเปล่ากลางวันผมไม่ผมกลางวันผมนอนอะใช่ไหม
นี่ว่ะส่วนใหญ่เป็นอย่างนั้น
โอ
อ่า
้
ผมถามจั๊มก่อนว่า
อ่า
ผมเนี่ยเป็นสัตว์บกสัตว์น้ำหรือครึ่งบกครึ่งน้ำครับ
บก
บอกนี่
ตัดสัตว์ปีกออกอะ
ไม่ใช่ป่าลูก
คุณรัฐครับ
ให้ผมฟีดคุณดีกว่า
ฟีดดีกว่าฟีดดีกว่า
คุณไม่ชอบกางเกงที่คุณใส่มาวันนี้หรอก
เออ
เออ
คุณไม่ชอบเบสตัวนั้นด้วย
คุณดิมผมเนี่ยมักจะถูกดาบเสียบคอที่สเปนหรือเปล่าฮะ
ไม่ครับ ผมไม่เคยดูเรื่องนี้
ผมไม่เคยไปสเปน
ผมไม่เคยไปสเปน
คุณรัฐครับฟีดอะไรมาให้หน่อย
ขยายความของที่ใบ้ไปอันแรกได้ไหมเล่นเป็นตัวคุณนะ สวัสดีครับแม่ Hi mom <laughs> ลืมไปใจว่าเป็นฝรั่ง
จริงๆคุณก็ไม่เป็นมิตรเท่าไหร่หรอก
<laughs> ถิ่นอาศัยของคุณจะพบเจอคุณได้อะมีแค่เกาะเกาะเดียวบนโลกนี้
ซึ่งเป็นเกาะที่ใหญ่แทบจะเรียกว่าเกินเกาะเลยแหละ
เรียกว่าเป็นทวีปก็ได้แล้วกัน
เออ
อ่า
คุณอยู่ในทวีปเดียวแค่นั้นเนี่ยคุณไม่อยู่ที่อื่นนอกจากสวนสัตว์
อืม
ลองเลยแล้วกัน
เฮ้ย
จิงโจ้
ทำไมคิดว่าจิงโจ้
เพราะว่า
จริงใจ
อ่า
โอ้โห
ให้ไปข้อมูลไปตั้งเยอะ
ให้ทวีปให้เฮียอะไรไป
มันไปจับเอาอันเดียว
เพราะมึงอ๋อแต่ว่าผสมกันหมดแล้วคุณจำตอบว่าจิงโจ้เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับ อืมอ่ะคุณตรงรู้อยู่แล้วตอบไปเลย
ผมตอบว่ากระทิงครับ
เฮ้
เพราะว่ากะว่าจะทิ้งใช่ไหมครับ
ย เฮ้ยคุณตอบตอบว่ากระทิงครับเป็นคำตอบที่ถูกต้อง
เย้
เพราะว่าเทพเจ้ากระทิงไงเทพเจ้ากระทิงอยู่กับซุนหงอคงไง
เทพเจ้ากระทิงคือไอตัวตัวบัวเทพเจ้าบัว
อืมอ่ะของผมครับค้างคาว
เฮ้ย
เฮ้ย
นกนกมีหูหนูมีปีก
ยังไง
อ่า
อืม อันนี้ออกบ้านเป็นค้างคาวผมตอบค้างคาวหน้ามันเสียๆนิดนึงแต่กูก็ไม่ได้สังเกตอาการมันตอนนั้น น่าจะตรงนั้นเอออ่ะผมตอบค้างคาวครับ
ค้างคาวนะฮะเป็นคำตอบที่ถูกต้องครับ
สำหรับรอบสองก็ตอบถูกกันหมดเลยนะฮะ
เออ
เพราะว่ารอบแรกก็ เคี้ยวตันมาก
ตันไปหน่อย
ก็วันนี้สนุกมาก
ครับ
แล้วก็ทำให้รู้ว่าควรมีแขกรับเชิญ
ครับผมก็จะมาใบ้ง่ายๆให้พวกเราหน่อย
นะฮะ สำหรับใครนะฮะที่อยากให้มีแขกรับเชิญเป็นใครมาร่วมกับเรานะฮะ
อืม ครับ
คอมเมนต์เข้ามาแต่ได้ข่าวว่ามีการทวงว่าไหนพี่บอกจะพ็อกซี่มาออกไง
อืม
อ่าก็เดี๋ยวไม่นาน
อืม
ไม่นานไม่นานครับผมก็สำหรับใครนะฮะที่อยากให้เราเล่นเกมอะไร
อืม
แบบนี้หรือจะมี create เกมใหม่ก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะๆ
อืม
นะครับผมก็สำหรับลูกค้านะฮะก็เข้าได้ตามนี้ขึ้นมานะฮะ
อืม
ขึ้นเบอร์ตัวใหญ่
ทำมาหลายเทปแล้วที่เป็นลูกค้ามาแปะทายกันนะสนุก
อืม
อืม
ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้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 งช่อง Tattoo Colour ที วี ด้วยนะครับเงี้ยวเงี้ยว
ครับผมวันนี้ลาไปก่อนครับกับเกมของเรา